เลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องแก้วพารวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทางช่องนะคะขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ลาวสามัคคีค่ะ เมื่อคืนลาวสามัคคีของเราก็คือหลุดไปแล้วนะคะ หลุดโลกไปเลยนะคะ หลุดไปเลย หลุดไปเลยมา วันนี้เราก็จะมา แก้ตัวใหม่ ไปสูตรที่1ค่ะ สูตรที่1ไป46ค่ะ ซื้อ62อย่าลืม29นะ62 65 69ค่ะ แล้วก็อะไร23วินอะไรเอ่ย วิน4623ค่ะ วินในตัวของเขาเลยนะคะ วินในสูตร1สูตร2ของเขาเลยนะคะ เน้นอะไรเอ่ย นะคะ นี่คือตัวเน้นนะคะ สูตร2นะ1,200นะคะ21 25 28 32 36 39นะคะ แล้วก็40 46ค่ะ วินอะไร วินเหมือนกันเลยนะคะ วินเหมือนกัน เน้นเหมือนกันค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับ อันลาวสามัคคีนะคะ ไปสูตร1หรือว่าไปสูตร2นะคะ ทุกคนชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือเน้นนะคะ หนูเน้นประมาณนี้เท่านี้พอนะคะ ทุกคนอ่ะนะ ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนสำหรับลาวสามัคคีนะคะวันนี้หนูมาซ่อมให้นะอ่ะ นะจ๊ะขอให้โชคดีค่ะ นี่อันนี้